ก็เสร็จเรียบร้อยครับผมคิวเช้าวันนี้นะครับวันอาทิตย์ที่เจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะเกือบละเกือบหลงปีละ อันนี้อยู่นอกสถานที่ครับผม ซอยมังกรนะแพร่กษาหมุดประกันนะครับเป็น Subaru Forester นะครับผมอัปเกรด กระจกพับออโต้นะ โดย VG กระจกไฟฟ้านะผมมาบริการติดตั้งให้ถึงบ้านนะครับ นี่ล็อกรถปลดล็อกรถนะสะดวกสบายนะสังเกตได้ง่ายด้วยนะรถล็อกหรือไม่ล็อกนะครับ นี่ก็ปลดล็อกนะ โอเคระบบภายในทุกอย่างนะผมต้องปกตินะ อืม ไฟเฟยนะมีโชว์ไหมนะสวิตช์เดิมนะผมก็ต้องใช้งานได้นะครับ นี่ก็เป็นการสั่งพับจากสวิตช์เดิมนะก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ก็จบขึ้นแล้วกัน ถอดผ้าคลุมเบาะเดี๋ยวลืม โอเค นี่ล็อกที่ประตูนะผมก็สามารถใช้ร่วมกันได้หมดนะครับ ผมเป็น Subaru Forester นะครับผมอัปเกรดกระจกพับออโต้นะ โอเคนะผมก็เรียบร้อยนะครับ เช้าวันนี้คิวแปดโมงนะครับที่แพรกษานะครับผม ก็ติดตั้งโดยนะช่างกอบชลบุรีนะมาบริการด้วยตัวเองนะครับ ก็ติดต่อสอบถามได้ครับผมยินดีให้บริการครับ